หนึ่ง
หลังจากที่ตั๊กได้ลงเรียนซากรถกับพี่ส้มไปนะคะ ตั๊กก็ได้ไปทำโฆษณา ในการหาลูกค้านะคะ ลงยิง ad Facebook ค่ะ ตรงเนี้ยตั๊กไปลงยิง ad Facebook แบบตามแบบที่ตั๊กเข้าใจนะคะ ก็คือหมายถึงฉบับแบบบ้านๆ ก็คือไม่ได้มีความรู้อะไรมากมาย ถามว่าลงยิงไปแล้วเนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง ในส่วนตัวของตั๊กเนี่ยยิงลงมาแล้ว ก็มีลูกค้า feedback กลับมานะคะ ค่อนข้างดีเลยค่ะ แต่ว่าไม่ได้ตามเป้าหมายนะคะ เพราะว่าตั๊กยิง ad ไปจำนวนทั้งหมด 6,000 บาทค่ะตรงนี้ แต่ลูกค้าติดต่อกลับมาแล้วเนี่ย แล้วตั๊กได้ทำการได้กำไรจากลูกค้าตรงนี้มา 5,500 แต่พอมันหักลบกับค่ายิง ad ไป 6,000 บาทแล้วเนี่ย ตั๊กขาดทุนค่ะ 500 บาทตรงเนี้ย ตั๊กก็เลยเหมือนแบบอ้าว ในเมื่อลูกค้าติดต่อกลับมา แต่ยังไม่มากเพียงพอตามเป้าหมายที่ตั๊กตั้งใจไว้ตรงนี้ ตั๊กก็เลยแบบกลับไปปรึกษาพี่ส้มใหม่ค่ะ ก็คือกลับไปหาพี่ส้มว่าแล้วก็ไปเล่าให้พี่ส้มฟัง แล้วก็แนะนำให้พี่ส้มแนะนำให้ตั๊กว่า มีอะไรยังไงมั้งที่ว่าไหมที่ว่าแบบว่าตั๊กอยากได้มากขึ้นมากกว่านี้ พี่ส้มก็เลยแนะนำให้รู้จักกับพี่รักค่ะตรงนี้ พี่รักที่มีความรู้เกี่ยวกับด้านโฆษณายิง ad Facebook พอดี แล้วตั๊กอ่ะก็เลยได้ทำความรู้จักกับพี่รัก แล้วพี่รักได้แนะนำให้ ทำตามแบบที่พี่รักสอนแนะนำก็คือมันจะมีเทคนิคอะค่ะ เทคนิคในการที่ว่าหากลุ่มเป้าหมายลูกค้าใหม่ตรงนี้ แล้วก็จะต้องแบบเป็นแบบกลุ่มเป้าหมายลูกค้าที่แบบว่าไม่ไปแย่งกับคู่แข่งอะค่ะตรงเนี้ย ซึ่งแบบเขาจะเรียกว่าแบบเป็นแบบ Avatar อะค่ะตรงเนี้ย แล้วพอมันได้ตรงนี้มาปุ๊บเนี่ย เราทำไอ้ตรงที่ตั๊กยิง ad ไปเนี่ยทำให้ตรงโฆษณาที่ตั๊กยิงไปเนี่ยค่ะ มันลดลงค่ายิง ad เนี่ยมันลดลงค่ะ มันลดลงกว่าที่ตั๊กอะยิง ถูกกว่าค่ะ ตรงที่ตั๊กทำให้ ตรงเนี้ย ตั๊กเลยมั่นใจเพิ่มความมั่นใจในการที่แบบว่าตั๊กจะลงทำโฆษณากับในการรับซื้อซากรถ ในครั้งต่อไปอันนี้นะคะ ทีนี้เดี๋ยวตั๊กจะมาให้ดูค่ะว่าเดือนแรกที่ตั๊กยิงไปเนี่ยมันจะเป็นเดือนที่1ก็คือเป็นเดือนมกราปี 2565 ว่าตั๊กอะยิงไป 6,000 ที่ตั๊กบอกไว้ เดี๋ยวจะมาดูว่าเปรียบเทียบกันกับของพี่รักนะคะ ว่าตรงเนี้ยมันแตกต่างจากตัวเลขที่ชัดเจนค่ะ ที่ว่าเราจะให้ดูเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะของเดือนที่1ค่ะ ตรงนี้นะคะ แคมเปญที่ว่าตั๊กยิงไปนะคะ เป็นซากรถเดือนที่1ค่ะ ก็คือตรงนี้ตั๊กยิงไปที่ตั๊กบอกไว้อยู่ว่า 6,000 บาทนะคะ ตรงนี้ เสร็จแล้วเราก็มาดูที่ว่าตั๊กจ่ายไปนะคะจำนวนเงินที่ตั๊กจ่ายไปคือ 6,000 บาทจริง แต่อย่างที่ตั๊กแจ้งไว้อะค่ะว่า 6,000 บาทตรงเนี้ยตั๊กได้รับซื้อซากรถมาจากลูกค้าเนี่ยตั๊กได้อยู่ที่ 5,500 บาท มันหักลบกับ 6,000 บาทที่ตั๊กจ่ายไปจริงแล้วเนี่ยตั๊กขาดทุนค่ะตรงเนี้ย500 บาท ตั๊กก็เลยพอไปปรึกษาเดี๋ยวจะให้ดูตัวเลขนะคะ ที่ว่าพอไปปรึกษาคุยกับพี่รักนะคะ ตั๊กทำแคมเปญไว้ค่ะของเดือนที่4ก็คือลองมายิงดูเป็นมี2แคมเปญนะคะ เป็นซากรถเดือนที่4กับซากรถเดือนที่4สำเนา เดี๋ยวเราจะดูนะคะ2แคมเปญนี้ตั๊กก็ยิง 6,000 บาทเท่ากันเหมือนเดิม จำนวนเงินที่ใช้ไปจริงเนี่ย2แคมเปญเนี่ยตั๊กใช้ไปอยู่ประมาณ 3,800 นะคะ แต่ พอยิงไป 3,800 แล้วปุ๊บเนี่ย ตรงที่ว่าลูกค้าเอาซากรถมาขายตักเนี่ย ตักหักลบกับตรง 3,800 แล้วตักได้กำไรค่ะ ตรงเนี้ย 7,200 บาท ซึ่งแบบทำให้ตักโอเคมากเลยค่ะ แบบมั่นใจกับในการทำยิง ad ในครั้งนี้นะคะ แล้วก็ครั้งต่อไปมากเลย เพราะว่าพี่รักได้สอนการยิง ad เป็นแบบ Avatar ค่ะ ตรงเนี้ยแล้วก็ทำให้เราเหมือนแบบ พร้อมที่จะแบบเตรียมความพร้อมเลยค่ะ แล้วก็คือพร้อมที่จะลงมือทำในครั้งต่อไปนะคะ ที่ว่า จาก 6,000 เนี่ยค่ะ ที่ว่าแบบ ยิงไปแล้ว เอ้ยแม่งได้ แต่ตอนเนี้ยตักจะเพิ่มเลยค่ะ เป็น 20,000 เพื่อที่เราจะได้ลูกค้ามากกว่าเดิมค่ะ แล้วเราก็จะได้มีปริมาณ จำนวนเงินที่ว่าเราอยากจะได้ตามความเป้าหมายที่เราตั้งใจไว้นะคะ แล้วตรงเนี้ยการเรียนแบบ Avatar เนี้ยมันทำให้ได้ผลลัพธ์มากขึ้นจริงๆค่ะ